แล้วก็ถ้ายังไงน้องกันฝากงานประกวดของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ หลังออกพรรษานี่เองนะคะ ก็ไปทำบุญเสร็จแล้วก็กลับมาหาน้องกันนะคะ ในส่วนของงานประกวดพระเครื่อง ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ
ที่
ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะค่ะ อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานยังเหมือนเดิมนะคะ น้องกันก็ยังเลี้ยงตั้งแต่เช้า 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็น้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้องพันเอ็ก ก็ยังมีกรรมการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พิมพ์เนื้อดินทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องตรวจมวลสาร นะคะ ที่ยังเอาไปตรวจพระทองคำพระเนื้อเงิน หรือพระเนื้อดินในงานนะคะ น้องกันก็ยังเอาไปให้เหมือนเดิมนะคะ และเราเจอกันค่ะ วันที่ 24 พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันสิ้นปี เราเจอกันค่ะ ก็เราก็ยังมาศึกษาในส่วนของสมเด็จปิดทองคำแผ่นนะคะทั้งองค์นะ
กับปิด เขาเรียกปิดทองทึบ
อ๋อ คือ วาทกรรมแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน คือจริงๆก็คือการบุทองคำหรือปิดแผ่นทองคำทั้งองค์นะคะคือสมเด็จชุดเนี้ยที่
ครับ ครับ คือเป็นลักษณะที่เอาองค์พระที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือทำไว้แล้วแล้วก็คัด
อือฮึ
พระที่สวยๆมา
สวยๆแล้ว
แล้วก็มากมายหลายพิมพ์
อือฮึ
จากนั้นก็มาปิดแผ่นทองคำทั้งหน้าทั้งหลัง
ปิดแผ่นทองคำ อ๋อ
เป็นทองคำแผ่นเดียว
อ่าฮะ
เพราะว่าที่บริเวณขอบตรงองค์พระ จะมีหลักฐานประจักษ์ก็คือจะมีขอบ
อ่าฮะ ใช่ใช่ มันมีขอบหนึ่งที่เราเห็นได้ว่าพระชุดนี้คือการปิดทั้งองค์
มีแผ่น
ปิดสามด้าน ใช่ไหมคะ มีการปิดสามด้านขององค์สมเด็จ
ปิดใช้แผ่นทองแผ่นเดียว
ปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือพระชุดเนี้ย ประวัติอะคือการไว้แจกสำหรับเจ้าขุนมูนาย
เป็นพระที่ สวยเพราะถูกคัดมาแล้ว
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ทำการลงรักปิดทองแบบนี้
อือฮึอือฮึ
ทองคำถือว่าเป็นแร่ธาตุที่มีคุณค่า
คุณค่า
ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์
มีความหมาย
สำหรับเจ้านาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพระชุดนี้เป็นพระที่สำหรับเจ้าขุนมูลนายคนชั้นสูง
ใช่ค่ะ
ใครเจอก็ เช่าเก็บไว้นะครับเพราะว่าหายาก
หายากอยู่
แล้วก็ที่สมาคม ที่จะประกวดพระเนี่ยมี
ค่ะมีการประกวด
พระชุดนี้
เข้าเดี๋ยวนี้นะคะตั้งแต่เราออกคลิปไปเนี่ยหนูกันคิดว่า
ครับ
เริ่มทยอยเข้ามาประกวดกัน เริ่มหยิบออกมา เช็ค เอามาเช็คทองแท้ไหมอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ รายการประกวดใช่ไหม
มีค่ะ
มีรายการพระชุดนี้
มีในรายการพระชุดนี้
มีทุกพิมพ์ด้วย
ใช่ มีทุกพิมพ์ เพราะว่าที่มีทุกพิมพ์ เพราะว่าทางชมรมมี แล้วก็สมาชิกนะคะ พวกที่เข้าร่วมงานประกวดเนี่ยก็เริ่มจะหยิบจากของตัวเองน่ะออกมาประกวดกันเริ่มเยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ที่น้องกันออกคลิปไปหลายปีแล้วเนาะชุดนี้ที่เราทยอยออกก็มีคนเริ่มคือมีเหมือนมีคนรู้จักเพิ่มขึ้น
บางคนไม่มั่นใจว่าพระที่ตัวเองมีจะแท้หรือเปล่า
อือฮึ แท้หรือเปล่าก็
เพราะมันไปได้ยินเสียงว่าเป็นพระลิเกบ้างอะไรบ้าง
อือฮึใช่
หรือว่าเซียนเขาไม่เล่นพระที่มีปิดทองแบบนี้
แล้วบางคนเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าเป็นทองคำหรือเป็นทองแดงอะไรอย่างเงี้ยในชมรมอ่ะเรามีการเช็ค
ใช่ เราเคยเช็คแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเราของชมรมเนี่ยเรามีการเช็คแล้วประมาณ70ถึง 80% ต่อองค์นะคะคือแล้ว
เปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะของทองยุคนั้น
ใช่แล้วใช่เราเช็คแค่ช่วงเดียวนะ
มาดูพระองค์นี้กันนะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม
อื ม
เป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย
ค่ะ
เป็นพระที่ เขาเรียกเป็นพระสุโขทัย
อืมพิมพ์สุโขทัย
นะครับ ใช่ ลักษณะของพิมพ์ทรงก็คือสวย งดงามเพราะว่าถูกคัดสรรมาแล้วนะครับ สีดำๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีของรัก ที่ ถูกรองไว้ก่อนที่จะปิดทอง นะครับ
อืม
แล้วก็แผ่นทองคำก็มาปิดทั้งองค์ เนื่องจากระยะเวลา
นานนะ
เกิน150 ปีแล้วที่ทำมา
ก็ลอกหลุดลอกตามกาลเวลา
ดังนั้นทองก็หลุดล่อนใช่ แล้วก็เราเห็นเนื้อสีดำอยู่ข้างใน
ค่ะ
สมัยก่อน ไม่มีความรู้เรานึกว่าเป็นสนิมทอง แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ
อ๋อ บางทีมันจะออกแดงๆนะคะ
ครับเป็น เวลาเราดูด้วยกล้อง 10x เนี่ย
10x
ดูกับแสงเนี่ยมันจะเป็นสีออกน้ำตาลแดง
แดงๆน้ำตาลแดงเออใช่ใช่
ใช่แต่เราดูด้วยกล้องใหญ่มันจะเห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับเพราะว่า แค่มีทองคำก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เขาเรียกว่ามี
พุทธศิลป์ในตัว
พระพุทธคุณในด้านโภคทรัพย์
ใช่ ใช่แต่พระชุดนี้ที่ศึกษานะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นการปลุกเสกโดยสายวังที่มีพิธีใหญ่ในปีนั้นนะคะ
คือเป็นพระอย่างน้อยจะมีปลุกเสก2 ครั้ง
ใช่ค่ะ
ก็คือที่วัดระฆังเมื่อทำเสร็จแล้ว
จะ อ๋อแล้วก็จะมีที่พอทำแปะปิดทองนี่ก็ไปวัดพระแก้ว
ครั้งหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เป็นการทำลักษณะที่ ในวาระพิเศษ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการปลุกเสกอีกครั้ง
มีปลุกเสกรอบหนึ่งพิธีใหญ่ของกรุงเทพมหานครเลยนะคะช่วงนั้น
นะครับ พระชุดนี้มีหลายพิมพ์นะพิมพ์แหวกม่านพิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์ฐานแซมพิมพ์อกครุฑ
อือหือ
อะไรที่เราเคยเห็นนะมีครบหมด
ใช่ค่ะมีครบทุกพิมพ์
พิมพ์7ชั้น6 ชั้น
มีพุทธซ้อนด้วยนะคะ
ครับ
หลายๆหลายๆพิมพ์
คือ เป็นพระที่สายอนุรักษ์เคยเห็นทั้งสิ้น
ทุก อือหือ
นะครับแล้วก็ในรายการประกวดก็มี
มี
รายการให้ลงไม่ว่าคุณมีพิมพ์อะไร
ลงอยู่แล้ว เราก็มีรายการอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเช็คมาแล้วว่าพระชุดนี้มีกี่พิมพ์
ครับ ใช่
เพราะว่าของน้องกันเนี่ยก็มีเกือบทุกพิมพ์นะคะที่หาได้เนาะแต่ของเราเนี่ยมันมีทั้ง คือที่กันเห็นนะตอนนี้คือมีหลังแปลกๆมาด้วยเนาะ
คือนอกจากหลังเรียบแล้วก็ยังมีหลังครุฑหลังอะไรหลายอย่างนะ
หลังนู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ
ครับ
แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยก็นำมาเช็คทองเนาะ เช็คทองได้นะคะ
แล้วก็ เรื่อง เป็นพระเก๊นี่ตัดปัญหาไป
ตัดออกไปค่ะ <laughs> ไม่มีใคร
เพราะว่าโดยเฉพาะ
เอาทอง
โดยพระที่มีหลังแปลกๆเนี่ย
อือหือ
ทางวงการเขาไม่เล่นกัน
เขาไม่เล่น
อย่างเช่นหลังหนุมาน
แต่พุทธคุณดี
หลังหนุมานหลังเทวดาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมเขาทำขึ้นมา
ใช่ค่ะพุทธคุณดีนะคะของพวกนี้พุทธคุณเราเก็บพระเพื่อพุทธคุณเราไม่ได้เก็บพระเพื่อพาณิชย์เป็นหลักเนาะ
แต่ข่าวว่าอาจารย์แช่ก็ใช้พระชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช้ชุดนี้
มีประสบการณ์ไหมครับ
ก็เคยมีในส่วนของใส่แล้วรถชนเนาะแต่ไม่เป็นอะไรเฉียดไปนิดนึงโดนไปกระแทกกระแทกจนเปลี่ยนรถอ่ะ
แล้วมีโชคมีลาภหรอมีไหม
<laughs> ก็มีถูกบ้างแต่อุบอิบตลอด
อ๋อจะเก็บเองปิดความลับ
<laughs>
เนี่ยความเป็นธรรมชาติเบื้องต้นเราก็เห็นชัดเจนว่าเนื้อหา ก็มียุบมีสูงมีต่ำ
อือหือ
เส้นสูงก็มีลักษณะการม้วนเข้าใช่ไหม
นะคะกายภาพ
อันนี้ก็ดู เราดูทางกายภาพความเก่า ดูลักษณะของทอง ดูลักษณะของรักที่ลงไปข้างล่างนะครับ
ที่ลงไปในเนื้อแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นองค์ประกอบกันไป อันนี้ถือว่าเป็นพระที่ โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็ พระพุทธคุณอย่างอื่นก็ หายห่วง
ใช่ค่ะในส่วนของสมเด็จพุทธคุณหายห่วงอยู่แล้วค่ะครอบจักรวาลอยู่แล้วถ้าคนที่ใช้สมเด็จเป็นหลักนะคะ
ถ้าท่านเป็นคนที่มีศีลมีธรรม
อือฮึ
มีทานมีภาวนารับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง
ไม่ลำบากแน่นอน
สมปรารถนาในทุกๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ นี่
อันนี้เราเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะเนี่ย ตรงหัวเข่าขวา
หัวเข่ากว่า
แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่เพราะว่ามีเส้นชายจีวร
อือฮึอืม
พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพระที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก
สุโขทัยค่ะ
พระพุทธรูปยุคสุโขทัย
สุโขทัย อันนี้ก็คือโดยรวมของพระชุดนี้นะคะ ที่เป็นพระปิดแผ่นทองคำทั้งองค์นะคะ กายภาพก็จะลักษณะแบบนี้เกือบทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะพิมพ์ไหนก็จะเป็นแบบนี้เกือบทั้งนั้นนะคะ น้องกันก็ วันนี้เอามาให้ดูในส่วนของพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะคะ เป็นพระที่ เบสิกเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะเล่นก็ใหญ่ได้ดีนะคะ น้องกันลงแทบจะครบทุกพิมพ์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ